สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราขอย้อนรอยพาเพื่อนๆไปดูริชชี่อรเณศซ้อมแบดมินตันก่อนที่จะมาเป็นนักแสดงในทุกวันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้น้องได้ซ้อมแบดกับคุณพ่อนั่นเอง และอีกวันหนึ่งน้องริชชี่ก็ได้ซ้อมแบดกับคุณพ่อและทีมนักแบดด้วยกัน ฝีมือไม่ธรรมดาเลยนะคะน้องริชชี่ คุณพ่อเป็นโค้ชให้น้องเองสุดยอดไปเลยค่ะ ทั้งคุณพ่อคุณลูกฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ เรียกว่าเป็นครอบครัวนักกีฬาแบดเลยก็ว่าได้ เพราะมีทั้งคุณพ่อ พี่สาวและน้องชาย ทุกคนล้วนแต่ตีแบดเก่งกันทุกคนเลยค่ะ ครอบครัวนักกีฬาน่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากพลาดข่าวสารของน้องก๊อตน้องริชชี่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ